เออเออ
เอาโอเคแม่ เอฟ ซี เขาถามมาเต็มเลยผมบอกต้องได้ขึ้นรถไปก็นอนแถวชานชาลานะเมื่อคืนวันครึ่งมั้ง
เออแม่ก็บอกนอนชานชาลาหน้าตาไม่ดีเลยมีเลือดกำเดาออกด้วยแม่วะ
ตอนนั้นเพิ่งเพิ่งได้ได้ตั๋วไงแม่เพิ่งได้
อ่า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 
เพราะว่าตั๋วตั๋วรถไปไปไปภูเก็ตมันไม่มีขายมีแต่สุราษฎร์
อ่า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 
สุราษฎร์พุนพิน ลงที่พุนพิน
อ่าอ่าอ่า
ครับโอเคครับแม่โอเคครับ
โอเคเดินทางปลอดภัย จ้าจ้าดีจ้า
ไปถามว่าจะเอาตั๋วไปภูเก็ตเขาบอกไม่มีขายเขาไม่เขาไม่ขายไปภูเก็ตมันไม่มี
<laughs>
มันมีแต่สุราษฎร์
ไปไปถึงไปถึงบุญพินบ่
ไปลงพุนพินแม่แต่ว่าตั๋วนอนมันไม่มีอ่ะเขาบอกมีมีแต่ที่นั่ง
อ่า
ขายไม่ได้เต็มหมดไอ้ไอ้ที่นอนตั๋วนอนตั๋วอะไรเต็มเที่ยว
อ่า เออก็ดีแล้วก็ดีแล้วที่มีนั่งไปก็ดีกว่าเราขับแมงกะไซไปใช่ไหมอ่ะ
มีแต่ที่นั่ง แต่เมื่อวานไปถามเขาบอกว่าจะซื้อตั๋วไปภูเก็ตเขาบอกไม่มีไม่มีขาย <laughs> ไม่มีเพราะไม่มีรถไฟ
ยินดีด้วย
<laughs> มีแต่
น้องไตเติ้ลมันมันมันไปตกปลาอยู่ที่สระนั่นหลังบ้านน้องสาวนะหลังบ้านคุณครูกระต่ายนะ
อ๋อ
<laughs> อืม วันนี้จะนอนนี่แหละน้องน้องน้ำหนึ่งอยู่บ้านคนเดียว
แม่แม่บันทึกภาพ แม่บันทึกภาพนี้เป็นหรือเปล่าเนี่ยครับไปพูดเอาลงยูทูบได้นะเนี่ย
เออแม่แม่แม่บันทึกไว้ในโทรศัพท์เอ่อพี่อุ้มเดี๋ยวไม่รู้จะส่ง
ว่าคุยกับแม่อยู่
ไปที่เครื่องเอ่อที่โทรมายังไงเดี๋ยวค่อยดู
อ่า
<laughs>
แม่แม่บันทึกวิดีโอนี้ไว้ยังอ่ะไปลงยูทูบได้ตัดต่อเขาเป็นได้
เอ่อ บันบันทึกได้
ต่อที่แม่
หนึ่งนาทีสี่สิบวินาที อืม
ที่คุยกับแม่ใช่ไหม
อ่า
อ่า
<laughs> โอเคนะ
ทึกไว้แล้วก็
โชค
โอเคครับบ๊ายบายครับแม่คิดถึงทุกคน
โชค โชคดีคิดถึงทุกคนแล้วค่อยเจอกัน
อ่า
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มอ่าเจ๊อ้วนบอกว่า
ขอบคุณแม่ละไม แม่ละไม
เจ๊อ้วนบอกว่าอยากจะให้หนุ่มขึ้นมากรุงเทพตอนเดือนกุมภาพันธ์เขาจะเอารถเขาพามาแล้วช่วยกันแชร์ค่าน้ำมันกับแอดสุภัตตาด้วยคนหนึ่ง
ครับ
เออเดี๋ยว
ก็ วันนี้แม่ละไมช่วยค่าน้ำมันอีกครับแม่ละไมช่วยค่าน้ำมันอีกสองพันครับ
เออขอบคุณมากอืม อ่า
เดี๋ยวเสื้อนี้ผมจะส่งที่อยู่ให้แอดมินเองแม่เสื้อ
อ่าอ่า แล้วก็อย่าลืมติดต่อกับเจ๊อ้วนนะเผื่อว่าจะให้นั่งรถเอ่อรถยนต์เข้ามา โอเค
แม่ละไมก็นั่นแหละครับให้ช่วยน้ำมันอีกสองพันแล้วก็แม่ทองเลื่อนสองพันแล้วลุงพลห้าร้อยพี่อนุวัฒน์ห้าร้อย
พี่ นานนานมีแต่คนช่วย
แม่แม่เบียร์ก็ช่วยหลายอย่างแล้วก็พี่สุภัตตาก็หาเลี้ยงหมูกระทะอีกแล้วก็อ่า
อ่า
อ่าคุณป้อมป้อมช่วยเรื่องเสื้ออีกแม่ละไมก็เสื้ออีกสามตัวคุณป้อมเสื้ออีกสองตัว
อ่า
โอ้ก็ขอบคุณที่สื่อมากว่าคุณอ่าที่จันทิมารีสอร์ทก็ช่วยตอนที่หามาหากลับช่วยกันน่าดูแล้วแม่เบียร์ก็ช่วยที่ที่พักที่อยู่ที่กิน
เออโอเค
ทุกอย่างเลย
อ่า
ครับ
อย่าลืมนะอย่าลืมประหยัดเงินไว้เดี๋ยวจะได้ขึ้นมาอีกกุมภาพันธ์ถ้าไม่มีเงินค่ารถก็มาไม่ได้นะ
ก็ขอบ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อ
ประหยัดเงินไว้นะใครช่วยนะโอเค
ครับครับ ไปครับ
โอเคบ๊ายบาย อ่าสวัสดีจ้า